อ่ะนะครับ จากโจทย์ข้อสองนะครับของใบงาน Dino เนาะ จากคลิปที่แล้วนะครับ โจทย์เมื่อกดสวิตช์ เอส สอง นะครับ จะทำให้แรมหนึ่งติดค้าง จนกระทั่งกด เอส หนึ่ง นะครับแรมหนึ่งก็จะดับนะครับ และเมื่อกดปุ่ม Emergency นะครับ จะไม่สามารถกดปุ่มทำงานได้เนาะจากโจทย์นะครับไปดูที่ Ladder นะครับ เช็ค Work สอง นะครับ ให้สร้าง New Project ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะในโจทย์นะครับสำคัญนะครับ ดูที่มีปุ่ม emer ไหมเนาะหากมีปุ่ม emer นะครับ ให้สร้างปุ่ม emer ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อหยุดการทำงานทั้งหมด ปุ่ม emer นะครับ ผมจะแทนเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ emer ผมให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะว่าในโจทย์ไม่ได้กำหนดนะครับว่าเราต้องใช้ปุ่มไหน ใช้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่สวิตช์ที่สอง หรือตัวแปร เอ็กซ์ สอง นะครับ หน้า contact ต้องเป็นหน้าสวิตช์แบบเปิดสวิตช์ เอ็กซ์ สอง อ่ะทีนี้เราไปดูที่ output ก่อนนะครับ ในโจทย์ คือ output ของเราเป็นแรมที่หนึ่งนะครับ ตัวแปรผมให้เป็น วาย หนึ่ง นะครับ เพื่อดูง่ายเนาะหลังจากนั้นกด compile ครับปึ๊บอ่ะเราไปดูที่จุดนี้ก่อน ให้เราลอง simulator ดู simulation นะครับ simulation ดูเนาะอ่ะนะครับ จะมาดูซิว่า วาย หนึ่ง ของเรามันติดค้างหรือยังนะครับ พอกด เอ็กซ์ สอง ปึ๊บแล้วปล่อยอ่ะ วาย หนึ่ง ไม่ติดค้างนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยต้องสร้าง self holding ของมันขึ้นมา โดยเอาคอย วาย หนึ่ง เนี่ย มาออกันนะครับ มาออกับ เอ็กซ์ สอง นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแก้ไข เอฟ สอง ครับ อกับนะครับคอยของ วาย หนึ่ง นะครับ เราก็ต้องเอาคอยของ วาย หนึ่ง มาใช้ในการ self holding ของมันเอง compile เช็คดูทีละขั้นตอนนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นผมกด เอ็กซ์ สอง ครับปึ๊บ ตอนกด เอ็กซ์ สอง Y ของเราก็จะติดนะครับอ่ะพอเราปล่อย เอ็กซ์ สอง ปึ๊บ สังเกตไหมครับว่า วาย หนึ่ง ของเราก็ยังติดค้าง ทำงานอยู่นะครับมันยังทำงานอยู่ยังติดค้างอยู่นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับในโจทย์เขาบอกว่าให้กด เอ็กซ์ หนึ่ง เพื่อตัดการทำงานนะครับ ใช่ไหม กด เอ็กซ์ หนึ่ง เพื่อตัดการทำงาน เรา stop simulation ก่อนนะครับ แก้ไข เอฟ สอง นะครับ กด เอฟ หนึ่ง เพื่อหยุดการทำงานผมจะใส่หน้า contact ที่เป็น เอ็น ซี โดยให้ตัวแปรเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นกด compile ปึ๊บ อ่า simulation ดูนะครับ ไปทีละขั้นตอน อ่าเมื่อเรากด เอ็กซ์ สอง ปึ๊บ วาย หนึ่ง จะติดนะครับแต่เมื่อเราปล่อย วาย หนึ่ง ของเราก็ยังติดอยู่ เมื่อเรากด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเพื่อหยุดการทำงานของ วาย หนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ วาย หนึ่ง ของเราก็หยุดแล้ว ใช่ไหมครับ อ่ะกด เอ็กซ์ สอง อีกครั้ง อ่านี้เราปล่อยนะปึ๊บ กด เอ็กซ์ สอง อีกครั้งหนึ่ง วาย หนึ่ง ก็จะติดนะครับ ปล่อย เอ็กซ์ สอง กด เอ็กซ์ หนึ่ง อ่า Y ติดครับ ปล่อย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกด emer emer ของเราคือ เอ็กซ์ ศูนย์ นะ emer นะครับจะไม่สามารถกด เอ็กซ์ สอง เพื่อทำงานได้เลยนะครับ อ่ะ เรากด emer ปึ๊บ กด เอ็กซ์ สอง อ่ะ วาย หนึ่ง ไม่ติดนะครับ กด เอ็กซ์ สอง โอเคนะครับ นี่คือ วงจรนะครับ ไม่ไม่ใช่นี่นี่คือ ladder นะครับตามโจทย์ของ Dino ข้อที่สอง อ่าหลังจากนั้นนะครับเราเอา ladder ตรงเนี้ยอัพลง พี แอล ซี นะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อวงจร นะครับ การทำงานนะครับเมื่อกด เอ็กซ์ สอง แรมหนึ่งจะติดค้างนะครับ อ่าเราต้องกด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเพื่อปิดการทำงานของแรมหนึ่ง โอเค กด เอ็กซ์ สอง อีกครั้งหนึ่ง กด เอ็กซ์ หนึ่ง โอเคครับ เมื่อกด เอ็กซ์ สอง นะครับ ปึ๊บแล้วกด emer จะตัดการทำงานของวงจรทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ